ออกช่อง 3 ผันทำอิสระไม่ดังเท่าอยู่ช่องเดิม เปิดบ้านเคน ภูภูมิ ถูกลือเป็นคู่รักซุ่มเลิกเอสเธอร์ บินเงียบหนีอยู่นอก ลุ้นสถานะล่าสุด เรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์ดีๆในชีวิตของพระเอกหนุ่มเคน ภูภูมิ พงศ์ภาณุภาค กับการไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ เพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถให้ตัวเอง หลังจากประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจต้นไม้อย่างมาก โดยเคน ภูภูมิพักงานในวงการบันเทิงในระยะสั้นๆ กลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้ง ด้วยการลงเรียนคอร์สระยะสั้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งในอินสตาแกรมของเคนก็ได้โพสต์ภาพอัปเดตกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน ทั้งก่อนเดินทางไปเรียน และหลังจากเรียนเสร็จแล้ว เจ้าตัวก็โพสต์ภาพไปสถานที่ต่างๆแบบตัวคนเดียว ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่ต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจแบบรัวๆ บ้างก็ถามถึงหวานใจอย่างนางเอกสาวเอสเธอร์สุปรีลีลา เพราะกลัวหนุ่มเคนจะเหงาที่ต้องมาอยู่ที่นี่ โดยไม่มีแฟนสาวเคียงข้างนั่นเอง เป็นอีกคู่ที่ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นคู่รักเลิกเงียบอีกแล้วหรือเปล่า พอไม่ค่อยอัปเดตความรักผ่านโซเชียล โดยเคน ภูภูมิ พงศ์ภาณุภาค โพสต์รูปคู่แฟนสาวเอสเธอร์สุปรีลีลา ล่าสุดเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ส่วนเอสเธอร์ไม่มีภาพคู่กับเคนมาข้ามปีแล้ว จึงทำให้มีข่าวทำนองนี้เสมอ รวมถึงตอนนี้เคน ภูภูมิไปเรียนต่อเมืองนอก เลยทำให้แฟนๆจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นพิเศษ ซึ่งเอสเธอร์ก็ได้อัปเดตสถานะความสัมพันธ์ในตอนนี้ว่า พี่ไปเรียนเดือนครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ไปมาเดือนหนึ่งแล้ว ใกล้จะกลับแล้ว กลางเดือนมกราคมนี้ก็กลับมาแล้ว หรือเป็นคู่รักเลิกเงียบ ไม่รู้จะตอบยังไงเลย เราก็ยังปกติกันอยู่ค่ะ ยังเหมือนเดิม อาจจะด้วยพี่เคยไปเรียนที่ต่างประเทศ ประมาณเดือนครึ่ง เขาอยากไปเรียนเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมด้านภาษา เอ็ดไม่ได้ตามไป พอเริ่มเปิดกล้องถ่ายละครแล้ว เวลาไม่ได้ตรงกัน ปีนี้ก็เลยไม่ได้เคาน์ดาวน์ด้วยกัน ปีนี้ค่อนข้างต่างคนต่างอยู่ ต่างมีแผนของตัวเอง ไม่แปลกที่ไร้รูปคู่ ภาพคู่ก็หาย เพราะคบกันมา 7 ปีแล้ว ตอนนี้ต่างคนต่างหันมาโฟกัสตัวเองมากกว่าความสัมพันธ์ ไม่แปลกนะคะ อาจจะด้วยเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่คบกันมานานมากแล้ว ปีนี้ก็ 7 ปีแล้ว แต่ละคนเริ่มอายุมากขึ้น เลยต่างไปมีกิจกรรมของใครของมัน ไปรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเยอะขึ้น เราก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะ